สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของแมคโครเล็กครับ ตักเศษขยะไปทิ้งคุณผู้ชม อยู่กันกับ KOBELCO SK35SR ครับ ตักขยะก่อสร้างคุณผู้ชม ครับ อยู่กันกับ หจก.เสรีธีรพงศ์ครับ นี่ครับ หลังจากที่เขาได้ควิกคอปเปอร์มาใหม่ครับ ก็เอามาลง น่าจะเป็นนี่แหละงานแรกเลยหรือเปล่านะครับเนี่ย ควิกคอปเปอร์เขา ตัวปลดไว เมื่อกี้ใหญ่ซื้อมาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีสลักครับ ต้องไปซื้อสลักใส่ก่อน แล่นกายยิงแท็กว่าหยังคือบ่ซื้อสลักใส่นำแน่น่ะ เอาใบมีดดันไหม เอาใบมีดใส่ ครับ โอ้ ปุ้ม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  บุ้ย ฝุ่น ฝุ่นกระจาย เป็นผงยิปซัมครับ ไม่รู้ว่าสูดดมนี่มันจะเป็นอะไรกับปอดไหมเนี่ย ได้เปรียบเรื่องเข้าใช้งานก่อสร้างได้นะครับ รถเล็ก รถใหญ่เข้าไม่ได้ รถเล็กเข้าได้หมดครับ ระบบเดียวกันกับยันม่าครับ ยันม่า VIO 35 ครับ ระบบเดียวกันเลย แต่ว่าโกเบนี่มันเท่ที่ประตูมันสไลด์นะครับ ฟีลเหมือนเมืองนอกครับ ประตูสไลด์ โอ้ <laughs> มันต่ำเลย มันมีอันนั้นไหม มันมีอันนั้น ตัวปลดเร็วมันเลยยาวกว่าเก่าอ่ะ คือถ้าเป็นเดิมๆโรงงานน่าจะไม่ชนนะเมื่อกี้ ถ้าเป็นเดิมๆโรงงาน ฟันจะไม่ทิ่มการ์ดกันกระบอกครับ ว่าถ้าใส่ควิกคอปเปอร์มาแบบนี้ก็แขนยาวขึ้น ประมาณเกือบๆ 20 เซนได้ครับ ประมาณ 1 คืบนะครับ แขนยาวขึ้นประมาณ 1 คืบ จัดให้ชมสั้นๆ สักประมาณ 8 นาทีก็พอคุณผู้ชม น่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันครับ เอาไปทิ้งไกล เอาไปทิ้งจุดที่เขารับทิ้งนะครับ เสียงเงียบมากครับ เวลาทำงานนี่ก็ทำงานในเมืองในไซต์ก่อสร้างนี่ไม่รบกวนอะไรเลยนะครับ เสียงเบา เสียงเบา เสียงนิ่มจัด ครับ โอ้ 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 อันตรายสายปลดเร็ว ค่อยไปเด้อ โอ้โห โอ้โห โอ้ <laughs> ไปซื้อกระบอกตัวหนึ่งมาหนีบต่อกับไอ้ลายแยกมันน่ะ เป็นแบบหนีบเอาเลยไหม ซื้อกระบอกไฮดรอลิกสั้นๆ ตัวหนึ่งนะมาเฮ็ดแนวหนีบมันน่ะ ว่างานเคลียร์ริ่งมันได้ใช้เด้
งานขนของไง มีคนขับเลย
วางท่อ จกหนองบ่ จกมื้อใดก็จกหนอง คันเล็กจกหนองใหญ่ครับ รอติดตามครับ คันเล็ก 35 จกหนอง 10,500 คิวครับ <laughs> โอเคครับ อ๋อ เมื่อกี้จอดในร่มครับ สีไม่ค่อยสวย นี่จอด นี่ทำงานกลางแดดสีสดเลยครับ สีสวยเลย เคลียร์ริ่งโกยขยะ มีเศษปูนด้วยครับ ดีนะครับ มีการ์ดก็เลยไม่เสียหายอะไรหนัก เพราะว่าปกติ คือเพิ่งเอามาลงงานแรกนี่แหละ เอามาลงงานวันแรกเลยไอ้ Quick Copper Quick Copper นะครับไอ้ตัวปลดไวเนี่ย เพิ่งเอามาลงงานแรก <laughs> มันแขนมันยาวขึ้นประมาณ20 เซนครับประมาณนั้นแหละหนึ่งคืบนิ้วมือเนี่ยครับ ประมาณนั้นครับ ยาวขึ้นก็เลย ไม่ทันระวังครับ ซื้อบุ้งกี75 เซนมานะครับ เตรียมตักดินใส่ดัม6 ล้อ แล้วก็ลงหนอง 10,500 คิวนะครับ คู่กันกับ140ลงหนองคู่กันกับพี่ใหญ่นะครับ SK35 กับ SK 140นะครับ จะลงหนองคู่กัน อ่ะโอเคผู้ชมว่าจะจัดให้ชม 8-9 นาทีครับ นี่ก็ 11 นาทีแล้ว ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ คลิปหน้า EP หน้าก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการ รับชมคลิปใหม่ๆ ตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า KOBELCO SK35 SR นะครับ ทีมงานอจกเสรีธีรพงศ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับ ลาละครับ